ชาวบ้านในตำบลดงลานอำเภอสีชมพูจังหวัด ขอนแก่นนะครับในนามกลุ่มรักดงลานแล้วก็ตำบลใกล้เคียงร่วมกันแลกเปลี่ยนแล้วก็สะท้อนถึงความกังวลผลกระทบที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการขอประทานบัตรของเอกชนในการทำเหมืองแร่หินอุตสาหกรรมชนิดหินปูนเพื่ออุตสาหกรรมการก่อสร้างและโรงโม่หินตัวแทนกลุ่มสะท้อนไปยังคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งก็ลงพื้นที่ไปรับฟังปัญหาแกนนำกลุ่มรักดงลานบอกว่าผู้ประกอบการเนี่ยได้ยื่นคำขอประทานบัตรทำเหมืองแร่ภูน้อยเนื้อที่ห้าสิบแปดไร่เศษซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของชาวบ้านไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็ยังเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำครับเป็นแหล่งน้ำซึมรวมทั้งยังค้นพบโบราณคดีเป็นโบราณ วัตถุนะครับเป็นภาพเขียนสีซึ่งทางสำนักศิลปากรที่แปดขอนแก่นเข้าตรวจสอบแล้วแล้วก็ระบุว่าตามพระราชบัญญัติแร่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แปลงยื่นขอประทานบัตรค้นพบโบราณคดีและแหล่งน้ำซับน้ำซึมเนี่ยจะไม่สามารถออกใบอนุญาตประทานบัตรได้จึงต้องการให้อธิบดีกรมอุตสาหกรรม ลงพื้นที่ ในพื้นที่นะครับ ยกเลิกคำขอประทานบัตรแล้วก็ห้ามทำเหมืองหินในพื้นที่เพิ่มเติมเพราะว่าที่ผ่านมาตำบลดงลานมีแปลงประทานบัตรเหมืองแร่และโรงโม่หินในพื้นที่ส่งผลกระทบกับชาวบ้านทั้งระบบก็เจอทั้งระบบนิเวศนะครับฝุ่นละอองนี่ก็เยอะเหมือนกันการคมนาคมก็ได้รับผลกระทบเพราะว่ามีรถบรรทุกวิ่งเข้าออกวันหนึ่งก็หลายเที่ยวเหมือนกันครับ
ปกติอ้อยบางพื้นที่ปลูกสี่ตอห้าตอยังตัดได้อยู่ แต่บริเวณใกล้เคียงก็จะได้อยู่แค่ปีกว่าปีหรือสองปีแล้วก็ต้องยกเลิกแล้วก็ต้องมาทำวนเวียนอยู่อย่างนั้น ซึ่งมันเป็นการเพิ่มรายได้เพิ่มรายจ่ายของประชาชนมันก็มันก็ไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วมันเป็นการเสียมากกว่า เพราะว่าจะต้องมาเสียค่าไถใหม่ เสียค่าพันธุ์ใหม่ เสียค่าจ้างต่างๆใหม่นะคะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ไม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 ่ยั่งยืนค่ะ ไม่ถูกระบบเลยนะคะ
ประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินบอกว่าจากการรับฟังเสียงสะท้อนของชาวบ้านพบว่ามีข้อกังวลหลายมิติครับทั้งแปลงสัมปทานที่อยู่ไม่ห่างจากชุมชนเป็นแหล่งน้ำซับน้ำซึมเรื่องของวัฒนธรรมวิถีชีวิตชุมชนด้านสิ่งแวดล้อมนี่ก็หนักนะฝุ่นละอองระบบสาธารณูปโภคน้ำดื่มปนเปื้อนกับฝุ่นแล้วก็มีการ ก็จะต้องไปหาความส่วนร่วมของภาคประชาชนนะครับอีกทั้งสำนักศิลปากรที่แปดก็ระบุชัดว่าโบราณคดีซึ่งเป็นภาพเขียนสีเนี่ยแล้วก็ทางป่าไม้ก็ระบุว่าแปลงที่ขอสัมปทานอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นสี่ด้วย สิบสอง มิถุนายนนี้ทางคณะกรรมาธิการการที่ดินจะมีการหารือกับอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่เฉพาะแค่ที่ขอนแก่นซึ่งขณะนี้ก็พบว่าการออกใบอนุญาตประทานบัตรให้เอกชนทำเหมืองแร่ก็ส่งผลกระทบหลายจังหวัดแล้วครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับมันไม่ใช่เฉพาะแค่ที่ขอนแก่นนะครับมีที่ชัยภูมินครสวรรค์ และอีกหลายๆจังหวัด ซึ่งหลายๆจังหวัดเนี่ยมันก็รวมๆกันแล้วเนี่ย ผมคิดว่า มันกลายเป็นประเด็นเรื่องของ การบริหารจัดการในเชิงนโยบายแล้วนะครับเราเราเลยมองกันว่าถ้าหากเราสามารถที่จะ จัดทำ ระเบียบปฏิบัติ อย่างเช่นถ้าหากการขอประทานบัตรมีพื้นที่ตั้งอยู่ในเขต ลุ่มน้ำในเขตน้ำซับในเขต ที่มีโบราณสถานอยู่เนี่ยครับผมคิดว่ามันควรจะต้องหยุดตั้งแต่ขั้นต้นแล้ว
สำหรับเอกชนที่ยื่นขอประทานบัตรการทำเหมืองแร่หินอุตสาหกรรมก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัดชุมแพกัมปนาทเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยผู้ประกอบการมีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นเพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมครับที่ศาลาประชาคมบ้านเขาสัพยาตำบลดงลานแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเปิดเวทีได้เนื่องจากมีกลุ่มคนรักดงลานรวมกลุ่มการคัดค้านทำให้ต้องชะลอโครงการครับจนกระทั่งกรรมาธิการการที่ดินลงพื้นที่รับฟังปัญหานี้ครับ